สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็น พระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะเนี่ยพิมพ์รัศมีประภามณฑลนะพี่นะพร้อมเลี่ยม เขาเรียกเลี่ยมวินเทจใช่ไหมเนี่ยเก่าๆมาแบบนี้จะส่องยากหน่อยนะอันเนี้ย รูปภาพไม่ชัดยังไงอะไรมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์นี้เป็นหมายเลข1ครับผม นี่ครับ นี่200บาทครับผมหมายเลข1ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลข2นี่จะเป็นออกเป็นเนื้อโซนพวกเมกะพัดนะเขาจะเรียกปิดตา3เกลือไหมผม มันคล้ายๆเขาเรียกแบบนั้นนะ เนี่ย นะครับ จะเป็นปิดตา3เกลือไหม รายการที่2นะพี่นะองค์เนี้ย ได้มาแบบนี้เลย นี่ นะครับ เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดรู้ที่นะพี่นะนี่มาแบ่งปันได้ครับผม200บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นรายการที่3นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะ นี่เหรียญหลวงพ่อผาง รายการที่3ครับผม นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรายการที่4เหรียญเสมา หลวงปู่ทวดครับผมรายการที่4นะพี่นะ องค์นี้ ปี08นะพี่นะ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นพระคงรายการที่5พระคงรายการที่5ครับผมองค์นี้ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6นี่จะเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะนี่เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะนี่ รายการที่6ครับผม เหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7จะเป็นเหรียญพ่อท่านเนียมนะพี่นะ นี่ครับวัดบางไทรนครศรีธรรมราชครับผมนี่ เป็นเหรียญกลมใหญ่เลยนะพี่นะ เหมือนคล้ายๆเป็น เหรียญจิกโกอะไรเงี้ยนะพี่นะเนี่ย เหรียญพ่อท่านเนียมนะพี่นะ นี่ เหรียญนี้รายการที่7ครับผม นี่ครับ นี่วัดบางไทร นครศรีธรรมราชครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8นี่จะเป็นพระกีบบัวครับผม พระกีบบัวรายการที่8ครับผม นี่ องค์นี้ รายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระศิวลีรายการที่9นี่ พระศิวลีผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นทางหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะ นี่ องค์นี้ น่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยไหม ยันเหมือนคล้ายๆจะเป็นยัน หลวงพ่อกลวยแต่คือมันมองยากนะพี่นะ เนี่ยผมจะเอียงให้ดูนะเนี่ยเห็นไหม มันจะลางๆเลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเหมือนจะคล้ายๆยันหลวงพ่อกลวยนะเนี่ยด้านหลังครับ เนี่ยผมจะค่อยๆให้ดูนะเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่า หลวงพ่ออะไรนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยข้างหลังนี่ มันลางไปหมดแล้วนะพี่นะ เนี่ย เป็นพระศิวลีนะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10จะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนน เนื้อเป็นโซนผงน้ำมันนะเจ้าของเขาบอกเป็นหลวงพ่อกลวยนะด้านหลังยันแบบนี้นะ นี่หลังยันแบบนี้นะ นี่ นะครับ นี่องค์นี้รายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่11นี่ พระลีลาองค์นี้จะเห็นหน้าเห็นตาเลยนะพี่นะ นี่ รายการที่11ครับผมองค์นี้ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าถือไม้เท้านะพี่นะ รายการที่12ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13องค์นี้จะเป็นรูปหล่อเหมือน หลวงปู่มั่นนะจะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็นเนื้อเรซินผสมผงพุทธคุณนะครับเนี่ย เป็นเนื้อเรซินผสมผงพุทธคุณนะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับนี่ เป็นเนื้อเรซินผสม ผงพุทธคุณนะครับสำหรับ องค์นี้นะ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่13นะครับนี่ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับนี่200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นหนุมานรายการที่14องค์นี้ผมไม่ทราบว่าจะเป็น ทางหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะ ครับจะมีโค้ดเลข3อยู่ใต้นะเนี่ย จะมีโค้ดเลข3อยู่อ่ะ นะครับ เราจะเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยจะมีโค้ดเลข3อยู่ใต้นี้นะเนี่ยครับเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นทางหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะครับ นี่ เป็นหนุมานนะพี่นะพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่9รายการที่15เป็นเหรียญรัชกาลที่9รายการที่15นะ ปี2506ครับผม เหรียญนี้ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่16นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่16ครับผม เป็นเหรียญปี19นะพี่นะ นี่ รายการที่16ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่17นี่ พระกิ่งรายการที่17ครับผม นี่ครับนี่กิ่งดังนะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายรายการที่18ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อคล้าย นี่ องค์นี้รายการที่18ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่20ครับในรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ รายการที่20นะพี่นะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผม นี่ องค์นี้นี่มีกิ่งนะ เนี่ยองค์นี้มีกิ่งครับผม200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นเสือไม่ทราบที่นะพี่นะรายการที่21ครับผม เนี่ยเป็นเสือเนื้อโลหะแต่ด้านหลังไอ้ด้านใต้ก้นเขาจะมีเนี่ยโค้ดแบบเนี้ย เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าของที่ไหนนะพี่นะ เนี่ย รายการที่21ครับผมนี่ นะ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่22ครับผม ปู่ทวดหลังเตารีด รายการที่22ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นรายการที่23นี่จะเป็น เผื่อพี่ท่านใดรู้จักนะอันเนี้ยเป็นเนื้อเมกะพัดอ่ะ เป็นปกโพหลังยันแบบเนี้ย เนี่ย เป็น เหมือนคล้ายเป็นปกโพหลังยันนะพี่นะเนี่ยองค์เนี้ย นะครับ รายการที่23นะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นรายการที่24จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมครับผม รายการที่24เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมครับผม ปี2516นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่25ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่26ครับผม นี่องค์นี้รายการที่26กิ่งดังนะพี่นะกิ่งยังดังอยู่ครับผม200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27ครับผม นี่ครับ นี่200 บาทนะพี่นะรายการที่27ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่28ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นขุนแผนนั่งพายกุมารหลวงพ่อกวยรายการที่29นะนี่ ขุนแผนนั่ง พายกุมารรายการที่29ครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะพี่นะ รายการที่30จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนครับผม นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่30นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมจะไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ